ทุกคนดูสิ หลังบ้านของพี่เองมันกินได้ไหม เพิ่งมารู้ตัวนะคะว่าบ้านตัวเองมีเห็ดออกนะ ดูนี่บ้านอยู่นี่ ดูค่ะ โอ้ยเห็ดออกเยอะมาก ดูสิ มันกินได้ไหม ไม่รู้ เออ ดูสิ เห็ด เห็ดเยอะ ทุกคนเห็ด กินได้ไหม อุ้ยอุ้ยค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดู มันมีแมงอันนั้นด้วยอ่ะ ดูดิ มันกินได้ไหมเนี่ย มันมียางด้วยนะ มันมียางด้วย มันเป็นเห็ดข่าเปล่า เห็ดข่าไหม เดี๋ยวลองชิมดูสิ มันจะตุย เห็ดข่ามันมีรสชาติเผ็ดๆใช่ มันคือเห็ดข่า โอ้ย เผ็ด นี่ เธอดู อุ้ย เผ็ด อุ้ย เห็ดอันนี้ มันกินได้ อุ้ย เห็ดแดง เห็ดแดง มีเห็ดแดงด้วย โอ้ดูเหมือนมีเห็ดมันปูด้วยนะ ดู โอ้ย เผ็ด เห็ดแดงโนเห็ดอะไรนี่ เห็ดอะไรนี่ โอ้เยอะแยะเลย ดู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  เห็ด เห็ดนะคะทุกคน โอ้ย โอ้ย เห็ดมันปู อันนี้เห็ดมันปูบ่ มันยัง baby อยู่นะ มัน baby อยู่ใช่ไหม อุ้ยใช่ โอ้ย เห็ดมันปู ไม่เคยกิน เห็นแต่ใน YouTube ยังไม่เคยกินนะ อุ้ย มันไม่โฟกัสเดี๋ยวก่อนนะ นี่ baby นะ เดี๋ยวดมดูสิ มันใช่บ่เออ เหมือนจะรู้เลยอ่ะ เออ ปลูกกลับเข้าไปใหม่ baby อยู่ มีตรงนี้ด้วย โอ้ ให้ตายเหอะ โอ้ยทำไมเผ็ดวะ เบื่อแล้วล่ะ จะตุยไหมเนี่ย โอ้ ดู ทุกคน อุ้ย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 เห็ดแดง โอ้ยนุ่มๆ มันกินได้ไหม ของต่างประเทศเนี่ย ของอเมริกาเนี่ยเห็ดแดง ใครรู้ช่วยบอกพี่หน่อยนะว่า เห็ดแดงที่เนี่ยมันเหมือนบ้านเราไหม มันกินได้ไหม นี่ เฮ้ย มันมีตุ่มๆ ด้วยนะ ตุ่มๆ ตุ่มๆ เออ นี่ตุ่มๆ โอ้ย นี่คือ ดอกนี่คือสวยงามมาก บอกเลย นี่ อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้ นี่ นี่ เห็ดแดงที่นี่นะ เห็ดแดง USA มันกินแล้วตุยไหม ไม่รู้นะ นี่ พี่ก็กลับมาจากยิมนะ ใส่ถุงมืออย่างเท่ เก็บเห็ด โอ้ ให้ตายเหอะ สวยมาก มันกินได้ไหม มันน่ากินมาก เห็ดแดงนะคะ ดู โอ้ย อุ้ย ตรงนู้นก็เยอะเลย อุ้ย มีเห็ดไข่ด้วย เห็ดไข่ เห็ดไข่ ทุกคนมีเห็ดไข่ด้วยนะ เห็ดระโงกอะ ใช่ไหม บ้านเราเรียกเห็ดระโงกไหม เออ มันมีอันนั้นด้วยอะ ดู ดูเห็ดแดงออกเยอะเต็มเลย ดู เฮ้ย ใช่บ่ เห็ดระโงกบ้านเราไหม มันเห็ดไทยมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะ ถ้าพูดถึงอะ เห็ดไทย ไม่ใช่มั้ง ไม่ใช่เห็ดระโงกมั้ง ใช่เหรอ ดู เดี๋ยวโฟกัสก่อน เออ มันใช่เหรอ มันใช่เห็ดระโงกเหรอ เห็ดไข่ห่านอะ ใช่บ่ เออ ใกล้เกินไป โอเค นี่ นะ เฮ้ย ทุกคน มันมีเห็ดอะไรไม่รู้เนี่ย เห็ดอะไรนี่ เห็ดหูหนูบ่ เห็ดหูหนูไหม เห็ดหูหนู อุ้ย ไม่ใช่ แข็งแข็ง เห็ดอะไรวะ แข็งแข็ง แข็งแข็ง โอ้ย ไม่เหม็น เห็ดอะไรไม่รู้อ่ะ มันแข็งแข็งอะ เออ ไม่รู้ จับไปเรื่อย เบื่อตายนะ ตุย EP หน้าไม่เห็นละ พี่พันนี อยู่ไส อ๋อ โดนเห็ดเบื่อ ตุยเรียบร้อย นี่คือรอบๆ บ้านพี่นะ ดู ดู นี่คือบ้านพี่นะ นี่รอบๆ บ้าน เดี๋ยวไปดูอีกนะ เฮ้ย ตรงนี้ก็มี เฮ้ย อันนี้ไม่กล้าจับเว้ย เออ ให้ดูไปก่อน กลัวตุย เออ ดูเหมือนตรงนี้มีอีก นี่เห็ดอะไร เหลืองๆ แต่ไม่ใช่เห็ดมันปูแน่นอน ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ ดู เออ อันนี้ที่อย่างนี้ก็จับอีก เออ ไป ไปอีก มันมีอีก นี่มีตรงนี้ด้วย ตรงนี้ เดี๋ยว ตรงนี้นะ เออ อันนี้เบื่อแน่นอน เบื่อแน่นอน ดูแล้วไม่คุ้นหน้าคุ้นตา ที่มันกินได้อะนะ เออ เห็ดรอบบ้านค่ะทุกคน รอบบ้าน นี่ บ้านก็อยู่ในป่าเด้ โอเค ทุกคน 6 นาทีแล้ว นี่คือรอบบ้านนะคะ โอเค ไป เข้าบ้านละ นะ ปิดกล้องก่อนนะทุกคน พี่ไปนะ บ๊ายบาย